ไก่กันจะเหรอ มา แงน ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
โยวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิตังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวะ มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวะ มังคลังราคันตุสัพพเทว สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต